และตอนนี้สุภาวดีพร้อมที่จะนำคนฟังเข้าสู่การนำเสนอข้อมูลสำหรับในเช้าวันนี้นะคะ นั่นคือข่าวท้องถิ่นของสงขลาวันนี้จะมีข่าวท้องถิ่นอะไรนำเสนอบ้างรวมถึงข่าวสารอื่นๆที่น่าสนใจในวันนี้นะคะ เรามาติดตามฟังในช่วงนี้ไปพร้อมๆกันค่ะ ช่วง Indie Society ค่ะ
อินดี้ โซไซตี้ เสนอข่าวท้องถิ่นสังคมและข่าวธุรกิจโดยโครงการบ้านวังหงส์พุทธมณฑลสงขลา
เริ่มต้นกันที่ข่าวแรกเลยนะคะ คณะรัฐมนตรีอนุมัติจ่ายเงินทดแทนการประกันชีวิตย้อนหลัง ให้กับเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานในจังหวัดชายแดนภาคใต้ที่เสียชีวิตหรือทุพพลภาพนะคะ ถึงขั้นปลดออกจากราชการตั้งแต่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ถึง สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ที่ยังไม่ได้รับเงินทดแทนการประกันชีวิตย้อนหลังจำนวน สี่ ราย รายละ ห้าแสน บาททั้งนี้ก่อนหน้านี้ครม.เคยอนุมัติจ่ายเงินทดแทนการประกันชีวิตย้อนหลังให้กับเจ้าหน้าที่ไปแล้ว สาม ครั้งรวม หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบเจ็ด ราย ซึ่งเรื่องนี้การดำเนินการสืบเนื่องจากระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรีว่าด้วยบำเหน็จความชอบสำหรับเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานในจังหวัดชายแดนภาคใต้พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ กำหนดให้หน่วยงานรัฐต้นสังกัดจัดให้มีการประกันชีวิตแก่ผู้ปฏิบัติงานในกรณีเสียชีวิตหรือทุพพลภาพ อันเนื่องจากการปฏิบัติงานในหน้าที่ราชการค่ะ มาต่อกันที่ข่าวที่สองสำหรับในเช้าวันนี้นะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งข่าวที่ดิฉันต้องนำเสนอมากๆเลย เพราะว่าเกี่ยวข้องกับพวกเราในฐานะที่ทำหน้าที่เป็นสื่อนะคะ ราชกิจจานุเบกษาเผยแพร่กฎกระทรวง แบ่งส่วนราชการกรมประชาสัมพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยเปลี่ยนชื่อสำนักประชาสัมพันธ์เขตหกเป็นสำนักงานประชาสัมพันธ์ที่หก ตั้งแต่ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นต้นมานะคะ เราต้องเปลี่ยนชื่อเป็นสำนักงานประชาสัมพันธ์ที่หก นะคะ หรือชื่อย่อคือ สป เดี๋ยวนะคะ สปทหก นะคะ มีชื่อเล่นว่า สปทหก ค่ะนะคะ ทักทายยายบางออนที่เข้ามาชมอยู่ในเวลานี้ด้วยนะคะ เราไปปิดท้ายด้วยอีกหนึ่งข่าวท้องถิ่นนะคะ ประกาศจากโรงพยาบาลสงขลานครินทร์นะคะ เช้านี้โรงพยาบาลสงขลานครินทร์มีประกาศที่อยากจะประชาสัมพันธ์ให้กับคนฟังรายการอินดี้ของเราได้รับทราบนะคะ เรื่องการให้บริการคลินิกนอกเวลาราชการในช่วงเทศกาลสงกรานต์ สิบสอง เมษายนงดให้บริการทุกคลินิก ยกเว้นรังสีวินิจฉัย สิบสาม เมษายนให้บริการทุกคลินิก สิบสี่ถึงสิบห้า เมษายน ให้บริการทุกคลินิกยกเว้นรังสีรักษา สิบหก เมษายน ให้บริการงดให้บริการทุกคลินิกยกเว้นรังสีรักษาและรังสีวินิจฉัยค่ะ และจะเปิดให้บริการคลินิกเสริมนอกเวลาราชการวันที่ สิบสอง เมษายน ถึง สิบหก เมษายนนะคะ เวลา แปดนาฬิกาถึง ยี่สิบนาฬิกา ณ คลินิกกระดูกและข้อชั้นสอง อาคารรัตนชีวรักษ์ โรงพยาบาลสงขลานครินทร์ค่ะ ประกาศณวันที่ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ และนี่เป็นข่าวสารที่เลือกมานำเสนอให้คนฟังได้ฟังกันในชั่วโมงนี้นะคะ ขอบคุณโครงการบ้านวังหงส์พุทธมณฑลสงขลา ทาวน์โฮม สองชั้น สามห้องนอน สามห้องน้ำ ถนนกว้าง ยี่สิบ เมตร เหลือ สาม หลังสุดท้าย ใครสนใจติดต่อ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก เก้า แปด เก้า ห้า ศูนย์ เก้า โครงการบ้านวังหงส์พุทธมณฑลสงขลา ความสมบูรณ์แบบที่คุณเป็นเจ้าของได้ค่ะ
ร่วมสนับสนุนอินดี้โซไซตี้โดยโครงการบ้านวังหงส์พุทธมณฑลสงขลา
อีกหนึ่งไลฟ์สไตล์ของบ้านสวยบนทำเลทอง โครงการบ้านวังหงส์พุทธมณฑลสงขลา ทาวน์โฮมสองชั้นสไตล์ tropical พื้นที่กว้างขวาง สามห้องนอน สามห้องน้ำ ตกแต่งด้วยวัสดุอย่างดี ร่มรื่นด้วยบรรยากาศที่เงียบสงบห่างสายน้ำจากคลองวง บ้านสร้างเสร็จพร้อมอยู่ เหลือเพียงสามหลังสุดท้าย รับข้อเสนอราคาและเงื่อนไขสุดพิเศษ
สนใจติดต่อได้ที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก เก้า แปด เก้า ห้า ศูนย์ เก้า โครงการบ้านวังหงส์พุทธมณฑลสงขลาความสมบูรณ์แบบที่คุณเป็นเจ้าของได้
สนใจลงโฆษณาในรายการโทร ศูนย์ เจ็ด สี่ สอง สี่ สาม สี่ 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 ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า ห้า เจ็ด หก หก สี่ สี่
ทักทายน้องนะคะ โอจากสุราษฎร์ด้วยที่เข้ามาชมไลฟ์อยู่ในเวลานี้ ขอบคุณมากๆเลยนะจ๊ะ แล้วก็ทักทายคนที่ชมอยู่ตอนนี้เด็กชนเรียน เด็กชนเรียน <laughs> นี่ชื่อของคุณนะคะ เก๋ไก่ทีเดียวเด็กชนสวัสดี ทักทายกันด้วยนะคะ ฝากกดติดตามช่องของสุภาวดีด้วยนะคะ ตอนนี้สามารถที่จะขอเพลงสากลเข้ามาได้นะคะ indie dot on air dot one ฟังข้อมูลในช่วง Indie Society แล้วคนที่ฟังอยู่อาจารย์เอคะคอมเมนต์มาให้พี่ทราบด้วยค่ะว่าการนำเสนอข้อมูลเป็นยังไงบ้างนะคะ ดิฉันจะได้มีการนำไปนะคะ พัฒนาแล้วก็ปรับปรุงการทำงานต่อไปค่ะ